หลับไม่รู้เรื่องตื่นแล้วเหรอคะลูกแม่มายุ่งเหรอคะ แม่มายุ่งน้องกันเหรอลูก เราขอโทษค่ะนอนนอนนอนต่อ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 ไปนอนไป ไม่ยุ่งแล้วแม่ไม่ยุ่งแล้วไปนอนไป ไปยุ่งไปไปนอนแล้วไปนอนไปนอนเออนอนนอนนอนแม่ไม่ยุ่งแล้วค่ะแม่ไม่ยุ่งเออนอนต่อเลย ไม่ยุ่งแล้วค่ะไม่ยุ่งแล้วค่ะแม่ขอโทษ ก็ไม่รู้นี่ว่าพวกหนูนอนกันนะ อุ้ยตายแล้วน่าเอ็นดูจังเลยยูโรสีนวล นอนนะลูกนะแม่ไปแล้วนอนนะนอนเลยนอนเลย นอนกันนะลูกนะพักผ่อนนะคะ พักผ่อนนะคะคนเก่ง พี่พี่ FC มาดูเลยค่ะยูโรหลับ ยูโรหลับแล้วแม่นอนหลับเลยนะลูกบ๊ายบาย